เอาให้เต็มฤทธิ์เอาให้เต็มฤทธิ์
ทางนู้นไปได้ปะ
ได้มันได้หมดแหละ แต่นู่นมีหินตัวใหญ่นะหินฝั่งนู้นหินนะ ฝั่งนู้นมีหินนะเดี๋ยวไหล
ตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยอยู่ที่พี่อะพี่จะขึ้นตรงไหน พอ กลับ ถอยไป ขึ้นเลยทีเนี้ย พอถอยอีก เล่นเต็มปลัก ถอยอีกมันมีรากไม้หน่อยเดียว โอเค ต้องปั่นแบบนั้นปั่นแบบนั้น โอ้โห พอกันเลย อย่าไปยอมพี่อย่าไปยอม ต้องงั้น เอาอีกที ต้องงั้น เพื่อความมันของพี่น้อง หลุดเปล่า เฮ้ยเผา